ในบทนี้จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการพิสูจน์เชิงการจัดนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจว่าการพิสูจน์เชิงการจัดคืออะไรนะครับ รวมทั้งได้ ทดลองนะครับ ได้เห็น การพิสูจน์เชิงการจัดรูปร่างหน้าตาของมันจริงๆนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าการพิสูจน์เชิงการจัดเป็นวิธีพิสูจน์แบบหนึ่ง เราอย่าไปอ่าตัวนี้ที่มีเทคนิคหลักก็คือการนับสิ่งเดียวกันสองวิธีนะครับ ซึ่งจะได้รูปแบบที่ต่างกันของจำนวนเดียวเดียวกันทำไมเราถึงนับสองวิธีนะครับ เพราะว่า ในการนับ แต่ละวิธีนะครับ เราก็อาจจะได้รูปแบบการนับที่ไม่เหมือนกัน แต่เนื่องจากว่ามันเป็นการนับของสิ่งสิ่งเดียวกัน ดังนั้นสอง จำนวนสองรูปแบบนี้มันก็จะต้องเท่ากัน มันก็จะเป็นการที่เราเชื่อมโยงความความสัมพันธ์ ของ อ่าของจำนวน ที่เขียนในในรูปแบบต่างๆได้นะครับ โดยที่ในการเชื่อมโยงการนับ นั้นเราอาจจะใช้หลักการจับคู่อ่าหลักการ หลักการจับคู่อันนี้คือหลัก bijection นะครับ หรือเทคนิคการนับแบบต่างๆเข้ามาผสมผสานนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือว่าการพิสูจน์เชิงการจัดไม่ได้แปลแปลว่าเป็นการพิสูจน์ใน คณิตศาสตร์เชิงการจัดหรือ combinatorics เท่านั้นนะนะครับ เทคนิควิธีนี้สามารถนำไปใช้กับการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์สาขาอื่นได้ไม่ว่าจะเป็น abstract algebra หรือ analysis ซึ่ง ที่จริงแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะใช้การพิสูจน์เชิงการจัดกับสาขาอื่นได้ ส่วนใหญ่เขา มักจะ มองว่าการพิสูจน์เชิงการจัด เป็นการพิสูจน์ที่มีความสวยงามนะครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าการพิสูจน์เชิงการจัดนะครับ มันทำให้เรา สามารถผูกเรื่องราวได้เป็นรูปธรรมนะครับ จดจำการพิสูจน์ได้ได้ง่าย แล้วก็จะทำให้มีมุมมอง ให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปร่างหน้าตาการพิสูจน์เชิงการจัด จริงๆนะครับ ว่าเขาใช้ เขาทำอย่างไรบ้างนะครับ ลองมาดูข้อนี้ก่อน จงพิสูจน์ว่า n เลือก k เท่ากับ n เลือก n ลบ k นะครับ โดยเราจะพิสูจน์สองวิธีก็คือพีชคณิตและการพิสูจน์เชิงการจัด การพิสูจน์เชิงพีชคณิตก็จะเป็นการพิสูจน์โดยการคำนวณบวกลบคูณหารหรือการจัดรูปนะครับ โดยใช้การคำนวณ นั่นเองนะครับ เรามาดูการพิสูจน์เชิงพีชคณิตก่อน ของ n เลือก k เท่ากับ n เลือก n ลบลบ k นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยาก n เลือก k นะครับ ตามสูตรก็เท่ากับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน n เลือก n ลบ k นะครับ เท่ากับ n fact หารด้วย n ลบในวงเล็บ n ลบ k ทั้งหมดใส่ factorial แล้วก็ n ลบ k k fact ตัวนี้ตามนิยามนะครับ แต่เนื่องจากไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้ n ลบในวงเล็บ n ลบ k ก็คือ k นะครับ ก็ก็จะได้ออกมาเป็น k fact ซึ่งมัน เท่ากันนะครับ โดยการจัดรูปนะครับ และใช้สูตร เราจึงรู้ว่า n เลือก k เท่ากับ n เลือก n ลบ k ซึ่ง เราอาจจะเห็นว่า เออ มันพิสูจน์เชิงพีชคณิตก็ง่ายนะครับ แล้วเราจะไปพิสูจน์เชิงการจัดทำไมนะครับ ก็จะมีบางปัญหาซึ่ง การจัดรูปโดยพีชคณิตอาจจะยากกว่าการพิสูจน์เชิงการจัด ถ้าเราทำความเข้าใจการพิสูจน์เชิงการจัดได้นะนะครับ เดี๋ยวแต่ตัวอย่างนี้การพิสูจน์เชิงพีชคณิตอาจจะดูง่ายกว่า คราวนี้การพิสูจน์เชิง การจัดก็จะต้องเป็นการที่เรากำลังนับอะไรนะครับ ด้านหนึ่งได้ n เลือก k กับด้านหนึ่งได้ n เลือก n ลบลบ k นะครับ อันอันนี้บอกว่าการเลือก k คนเข้ารอบแข่งขันจาก n คนนะครับ สมมติว่าเรามี n n คน เรากำลังเลือกเลือกมา k คน นะครับ ให้เข้ารอบ นะครับ n ลบ k คนก็ตกรอบใช่ไหมครับ ดังนั้นในการที่เราเลือก ตรงนี้นะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราเลือก n ลบ k คนที่ตกรอบ เพราะว่าที่เหลือก็คือ k คนจะเข้าเข้ารอบจากทั้งหมด n คนนะครับ เนื่องจากการเลือก k คนเข้ารอบการแข่งขันจาก n คนมีจำนวนวิธีนะครับ เท่ากับการเลือกคน n ลบคนให้ตกรอบการแข่งขันจาก n n คน มันคือการนับสิ่งสิ่งเดียวกันเลย เพราะว่า k คนเข้ารอบ ก็ สมมูลกับ n ลบ k คนตกรอบนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า n เลือก k เท่ากับ n เลือก n ลบลบ k ตัวนี้คือการพิสูจน์เชิงการจัด เรามาดูรูปร่างหน้าตาที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ n เลือก k เท่ากับ n ลบหนึ่งเลือก k บวกกับ n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนนะนะครับ สูตรต่างๆนี้ ก็ในเงื่อนเงื่อนไขว่าทำให้สัญลักษณ์ทุกตัว เป็นจริงนะครับ ตัวนี้ n ก็ ก็จะต้องเป็นจำนวน นับนะครับ k จะต้องเป็นจำนวนเต็ม ไม่เป็นลบ นะครับ โดยที่ n มากกว่า k เนาะก็ แต่ว่าเพื่อความกระชับก็จะเขียนแค่นี้นะครับ สูตรนี้เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของปาสคาล ซึ่งเป็นสูตรที่สำคัญ สูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอในบทหน้าอีกรอบ แล้วก็จะรู้ว่าทำไมตัวนี้เขาถึงเรียกว่าเอกลักษณ์ของปาสคาลนะครับในบทหน้า เรามาดูการพิสูจน์เชิงพีชคณิตก่อนนะครับ การพิสูจน์เชิงพีชคณิตอ่าตัวนี้ขอเริ่มจากด้านขวานะครับ n ลบหนึ่ง เลือก k บวกกับ n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่งนะครับจากสูตรก็ได้ออกมาเป็นสอง สองตัวนี้บวกบวกกัน จัดรูปข้างในเล็กน้อยนะครับ ตัวแรกจะได้เป็น ข้างบนจะเป็น n ลบหนึ่ง fac เหมือนกันแต่ตัวแรกตัวส่วนจะเป็น n ลบ k ลบหนึ่ง fac คูณกับ k fac ส่วนอีกตัวเป็น n ลบ k fac คูณกับ k ลบหนึ่ง ทีนี้ในการที่ เศษส่วนจะบวกกันได้เราก็จะต้องทำส่วนให้เหมือนกันนะครับทำส่วนให้เหมือนเหมือนกัน ปรากฏว่าตัวแรกมันมี n ลบ k ลบหนึ่ง fac k fac ตอนนี้เรากำลังจะทำส่วนนะครับ ทำส่วนให้เป็น ให้เป็น n ลบ k fac กับ k fac นะครับ ในการที่จะทำส่วนให้เป็น n ลบ k กับ k fac ตัวแรกนะครับตัวแรกตัวนี้ต้องเอา ต้องเอา n ลบ k ไปคูณนะครับตัวนี้จะได้ว่า n ลบ k คูณกับ n ลบ k ลบหนึ่ง fac ตัวนี้จะออกมาเป็น n ลบ k fac นะครับ ดังนั้นเรา เราต้องเอา n ลบ k ไปคูณแต่ว่าในการคูณ ส่วนนะครับต้องคูณเศษด้วยนะครับเพื่อให้มันออกมาเป็นตัวตัวเดียวกันนะครับเราเอา n ลบ k ไปคูณ เศษและส่วนนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น ตัวนี้นะครับสำหรับตัวตัวแรก ในขณะเดียวเดียวกันตัวข้างหลังนะครับตัวตัวข้างหลังคล้ายๆกัน ตัวข้างหลังตอนนี้เราเกือบจะเป็น n ลบ k fac กับ k k fac และสิ่งที่ขาดไปก็คือเอา k คูณเข้าไปนะครับเอา k คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นตัวหลักนะครับ k คูณกับ k ลบหนึ่ง fac ได้ k k fac จากนั้นจัดรูปนะครับเนื่องจาก n ลบเรามี ตัวประกอบตัวร่วมที่เหมือนกันก็คือ n ลบหนึ่ง fact นะครับสัมประสิทธิ์ n ลบ k อ่าตัวคูณคือ n ลบ k กับ k บวกกันได้ออกมานะครับ ตัวเศษก็ n ลบ k บวก k ได้ออกมาเป็น n นะครับคูณกับ n ลบหนึ่ง fact ก็ได้ออกมาเป็น n n fact ก็คือเราก็จะได้ตัวข้างล่างนะครับ ซึ่งมันก็คือ n เลือก k ตัวนี้ก็ลุยทำไปไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะได้ว่าสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์นะครับเป็นเป็นจริงโดยการจัดรูปไป คราวนี้เราลองมาดูการพิสูจน์เชิงการจัดบ้างนะครับ อันนี้เป็น n เลือก k นะครับ เท่ากับ n ลบหนึ่งเลือก k บวกกับ n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการที่จะสร้างสตอรี่ในการที่จะพิสูจน์นะครับ เขาก็อาจตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยจำนวนแรกอ่ะมันไม่มีอะไรนะ มันก็คือจาก n เนี่ยเลือกมา k นะครับจาก n เลือกมามา k แต่ทีนี้ด้านขวานะครับ มันมีบวกกันสองอัน แสดงว่าในการนับเราจะต้องใช้หลักการบวกนะครับ หลักการบวกนี่ก็จะต้องแบ่งเป็นกรณีนะครับ กรณีหนึ่งนับได้ n ลบหนึ่งเลือก k อีกกรณีหนึ่งเลือกได้ n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็อาจที่จะนำไปสู่แนวคิดนะครับ ดังนี้นะครับ การนับจำนวนวิธีเลือกกรรมการ k คนนะครับ เราสร้างตัวละครหนึ่งคนจะเรียกเป็นอะไรก็ได้ ผมเรียกว่าเป็นเด็กชายปื๊ดแล้วกันนะครับ จากกลุ่มของเด็กชายปื๊ดและเพื่อนนะครับ รวมกันทั้งหมด n n คน ถ้าเราไม่ได้สนใจว่า n n คนนี้มีใครบ้างนะครับ มีเด็กชายปื๊ดหรือไม่มีนะครับ ก็ก็จะได้ n เลือก k เลย ทีนี้ถ้าเราสนใจเกี่ยวกับกรณีที่มีเด็กชายปื๊ดว่าเป็นกรรมการหรือไม่เป็นกรรมการนะครับ กรณีที่ไม่เลือกเด็กชายปื๊ดเป็นกรรมการนะครับ ดังนั้นเราต้องเลือกกรรมการ k คนนะครับ จากคนที่เหลือ n ลบหนึ่งคนจาก n คนหักเด็กชายปื๊ดออกออกไป ซึ่งก็จะมี n ลบหนึ่งเลือก k กับอีกกรณีที่เหลือก็คือเลือกปื๊ดเป็นกรรมการนะครับ ถ้าเลือกปื๊ดเป็นกรรมการแสดงว่าเราล็อกสเปคไปหนึ่ง หนึ่งคนละ เราเหลืออีก k ลบหนึ่งคนที่ต้องเลือกนะครับ เลือกจากไหนล่ะ เลือกจาก n ลบหนึ่งคนด้วยที่หักเด็กชายปื๊ดออกออกไป ซึ่งก็จะมี n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งสองกรณีนี้มันครอบคลุมทุกเหตุการณ์แล้วแหละ เพราะว่าปื๊ด ไม่เป็นกรรมการหรือไม่ก็ก็จะต้องเป็นกรรมการนะครับ ก็จะครอบครอบคลุมละนะครับ จากทั้งสอง กรณีนะครับ จึงได้ว่ามีวิธีเลือก เท่ากับ n ลบหนึ่งเลือก k บวกกับ n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่งนะครับ แต่จากที่บอกบอกแล้วว่าสมมุติว่าเราไม่ต้องสนใจชื่อเด็กชายปื๊ด การเลือก k คนจาก n คนมี n เลือก k นะครับ เราก็จะได้ว่า n เลือก k เท่ากับ n ลบหนึ่งเลือก k บวกกับ n ลบหนึ่งเลือก k ลบหนึ่ง